鬼给你放远一点啊，
เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย
不让你那么容易找。
มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
加点胶血啊
อำเภอสันกำแพง
，OK 了吗？
ซึ่งถ้าผมพูดชื่อหมู่บ้านไปแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแน่นอน เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันอยู่ แล้วอยู่ในตัวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
哎呦，
ลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆ
原来是没移到位置啊！
ไม่แน่ว่าไอ้หมู่บ้านแห่งเนี้ยเพื่อนๆอาจจะรู้จักก็ได้ หรือไม่แน่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่เพื่อนๆอยู่ก็เป็นได้เหมือนกัน
还一点
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณชาติเขาได้ส่งเข้ามา
，OK 啊。
เหตุการณ์นี้ผ่านมาได้ประมาณสัก 8-9 ปีละ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ย ในช่วงที่มันเกิดเรื่องก็คือ
好，门开了啊，
ช่วงนั้นบ้านคุณชาติที่เขาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย
又出现了一道门。
เขากำลังต่อเติมทำบ้านใหม่อยู่พอดี มันก็เลยทำให้ตัวคุณชาติแล้วก็ตัวคุณแม่เนี่ย จะต้องไปหาที่อยู่ใหม่ชั่วคราวประมาณสัก 4-5 วัน ซึ่งในตอนนั้นเองตัวคุณแม่แกก็จะไปอยู่กับแฟนใหม่ของแก ซึ่งแฟนใหม่ของคุณแม่เนี่ย คุณชาติเองเขาก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรขนาดนั้น คุณชาติเขาก็เลยไม่ได้ไปอยู่กับแม่
暗黑的声音。
แต่ว่าในตอนนั้นเองตัวคุณชาติเขาไปพักอาศัยอยู่กับน้าที่อำเภอสันกำแพง
那个家伙又朝我们走了过来。
ซึ่งบ้านน้าคุณชาติเนี่ยแกจะอยู่ในตัวหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าผมขอไม่บอกนะครับว่ามันคือหมู่บ้านอะไร เพราะว่าถ้าผมพูดชื่อไปแล้วเนี่ย
你别急，
ทุกคนจะต้องรู้จักแน่นอน
我马上来救你。
เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อมากๆเลยแหละ
哎，
ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่เก่ามากๆเลยนะ
吼吼，鬼后面有个家伙啊！
เพราะว่ามันมีมานานมากๆแล้ว น่าจะเกิน 40-50 ปีเห็นจะได้
这边第二个抽屉啊，东西呢？
เพราะฉะนั้นบ้านทุกหลังเนี่ยมันก็จะดูเก่าดูโทรมกันหมด
有第一个地
แต่จะบอกว่าไอ้ตัวหมู่บ้านแห่งนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยล่ะ
方，也是第二个没错，它第一个没东西啊，抽屉没了。
มีหลายซอย ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีป้อมรปภ.เก่าๆอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งป้อมเนี่ยมันใหญ่นะ
看着旁边。
แต่ว่ามันเก่ามากๆแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นมันก็ยังมีรปภ.ที่ยังคอยมาเฝ้าป้อมอยู่ประมาณสัก 2-3 คนเห็นจะได้
那个应该就是主角吧
และแต่ละซอยของในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีป้อมรปภ.เล็กๆที่เขาตั้งอยู่ตามจุดตามซอกตามซอยต่างๆนะครับ
？Oh my god！
คือแต่ละซอยเนี่ยมันก็จะมีป้อมเล็กๆตั้งเอาไว้
走吧。
เป็นป้อมที่ทำมาจากไม้ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีรปภ.
然后这个啊，
คนไหนที่มันเฝ้าป้อมตามซอกตามซอยอยู่เลยนะ
把它对应的打开和关上。
เพราะฉะนั้นป้อมที่มันอยู่ตรงซอยต่างๆเนี่ยมันก็จะรกร้างไปหมดเลย
1、3、
ต้น
3啊，然后那边是
ไม้ใบหญ้านี่ขึ้นรกไปหมด เหมือนกับว่ามันไม่มีคนมาอยู่ไม่มีคนมาดูแลเลยอะไรประมาณนั้น
214 啊，214。
ในวันที่มันเกิดเรื่องก็คือ หลังจากที่คุณชาติเขามาพักอาศัยอยู่กับน้าได้ประมาณสัก2วันเนี่ย คือในคืนนั้นคุณชาติเขาบอกว่าเขามีปากมีเสียงทะเลาะกับแฟน แต่ว่าแฟนคุณชาติเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
好的。
อยู่คนละที่ คือตอนนั้นเนี่ยทะเลาะกันทางโทรศัพท์ แล้วก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันอีท่าไหน มีปากมีเสียงทะเลาะกันถึงขั้นเลิกลากันไป ด้วยความที่ว่าคุณชาติเนี่ยเขาก็เสียใจมากนะครับ
OK 啊，
เขาก็เลยดื่มเบียร์เข้าไปหลายขวดเลย
这边出现了梯子啊，
คือดื่มไปจนเมาเลยแหละ
把这
ในระหว่างที่ดื่มเบียร์อยู่เนี่ย
哎，你走走走着怎么歪了这个？
คุณชาติเขาก็ออกมาเดินเล่นที่หน้าหมู่บ้านด้วย ก็คือเดินไปทั่วเลยนะเดินไปแบบไม่มีจุดหมาย เดินตามซอกตามซอยไปเรื่อยๆ
这游戏就是这样，有时候
เพราะว่าแต่ละซอยเนี่ยมันจะทะลุถึงกันได้ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าไอ้หมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นหมู่บ้านเก่า
有些小问题，让人有点难受。
เพราะฉะนั้นไฟข้างทางเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับบ้าง
一定梯子要爬高一点啊，
คือจะบอกว่าตามข้างทางเนี่ยมันจะเปลี่ยวมากๆเลยไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่
爬高一点再那个，
คือถ้ามันเป็นข้างนอกไม่ใช่หมู่บ้านนะ
是彻底的
ยังไงก็น่ากลัว ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในหมู่บ้านเองก็ตามเนี่ยมันก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดีในบรรยากาศตอนนั้น
掉下去了。你休想再搭那个电梯了。
แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยคุณชาติเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะด้วยความที่ว่าตัวเองอกหักด้วยบวกกับอารมณ์ที่เมาๆด้วย มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้กลัวอะไร ในตอนนั้นเองตัวคุณชาติเขาก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน คือเดินเข้าไปลึกเลยนะจนสุดหมู่บ้านเลย ข้างในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีซอยอยู่ซอยหนึ่ง
把那个没有把那个摄像机啊，
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางตันละทะลุไปไหนไม่ได้ สุดกำแพงมันก็จะเป็นป่า
要放好啊，放好。
ที่มันจะมีรั้วหนามเนี่ยกั้นเอาไว้ คือจะบอกว่าตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยนะ
对，摄像机放好，
และตรงบริเวณนั้นเองเนี่ยมันจะมีป้อมรปภ.เล็กๆอยู่ป้อมหนึ่ง
拍张照。
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าป้อมรปภ.ตามจุดต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีรปภ.มาเฝ้าอยู่ละ
尸体。
มันจะเป็นป้อมเก่าๆที่มันดูร้างๆเลยแหละ
我刚刚捡到保险丝的门那边啊。
แต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือว่าไอ้ป้อมรปภ.จุดเนี้ย
那儿放一个。
ตอนที่คุณชาติเขาเดินเข้ามาในซอยเนี่ย เขาเห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในป้อมนี้ ซึ่งตอนนั้นคุณชาติเขาก็ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของผู้หญิงคนนี้นะ
这居然都没压到啊！
เพราะว่าตอนที่เห็นเนี่ยเห็นว่าเธอนั่งกำลังลักษณะเหมือนนั่งก้มหน้าเหมือนคนที่ก้มหน้าแล้วฟุบลงไป
太神奇了！
พอคุณชาติเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย
简直不可思议啊！
ผู้หญิงที่ไหนมันนั่งในป้อมคนเดียววะ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันทั้งเปลี่ยวมันทั้งน่ากลัว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันดึกมากๆแล้วด้วยตอนนั้นมันก็น่าจะประมาณสักเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งตีสองแล้วล่ะ ด้วยความที่ว่าตัวคุณชาติเองเนี่ยเขาก็อกหักมาด้วย
Holy shit！
เขาก็เลยอยากจะลองเดินผ่านไปทางผู้หญิงคนนี้ดู เพื่อที่จะดูว่าหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงน่ารักหรือเปล่า แต่ว่าพอเดินผ่านไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้นะ
十字架。
เพราะว่าเธอเนี่ยฟุบหน้าลงไป
有人敲门的声音，
แต่ที่สังเกตเห็นในตอนนั้นก็คือว่า
这边墙上又
ดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้
多出一道门啊！
เธอกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ เพราะเหมือนกับว่าเธอเนี่ยฟุบหน้าลงไปแล้วก็ทำท่าสะอึกสะอื้นอะไรประมาณนั้น
我们要找一个阀门，是
ทำท่าสะอึกสะอื้นอะไรประมาณนั้น ในตอนนั้นตัวคุณชาติเขาก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
卫生间盥洗室。
อยู่ๆเขาก็เอ่ยปากถามกับผู้หญิงคนนี้ไปว่า
啊，这里面怎么都是血？
ขอโทษนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
谁痔疮出血了吗？
แต่ว่าพอหลังจากที่คุณชาติเขาพูดออกไปแบบนั้นแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่มีท่าทีว่าจะตอบกลับมาแต่อย่างใดเลยนะ
这个资源都能移得动。
เธอก็ยังคงก้มหน้าก้มตาอยู่แบบนั้นน่ะไม่หันมาทางคุณชาติเลย พอเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ย เขาก็รู้แล้วว่าสงสัยผู้หญิงคนนี้คงไม่อยากคุยกับเราแล้วมั้งไม่อยากให้เราไปยุ่งอะไรหรือเปล่า
嗨。
คุณชาติเขาก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ
哦。
จากนั้นเขาก็เดินไปจนสุดหมู่บ้าน พอเดินไปสุดหมู่บ้านแล้วเนี่ย อีตอนเดินกลับ วนกลับออกมา ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้
让俺出去。
ก็ยังคงนั่งอยู่ในป้อมเหมือนเดิม นั่งท่าเดิมเลยนะคือนั่งฟุบแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะร้องไห้
哎，可以出来了。
ในคืนนั้นคุณชาติเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไร
带着刚找到的钥匙和阀门。
เท่ากับว่าคืนนั้นเนี่ยก็ผ่านไป แต่พอผ่านมาคืนที่สอง คืนนี้ช่วงเวลาเดิมเลยประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ย คุณชาติเขาก็ออกมาเดินเล่นหน้าหมู่บ้านเหมือนเดิม ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็จำได้ว่าเฮ้ยเมื่อวานตอนที่เราออกมาเดินเล่นเนี่ยเราเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
照片啊，照片。
นั่งอยู่ที่ป้อมท้ายหมู่บ้านนี่หว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองเดินไปดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเผื่อว่าวันนี้เธอจะอยู่ ซึ่งตอนนั้นตัวคุณชาติเขาก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเจอ
十字架。
เขาแค่คิดเล่นว่าอยากจะเดินเล่นไปเฉยๆอยากจะเดินไปดูเฉยๆเผื่อถ้าเจอเนี่ยจะลองไปพูดคุยทำความรู้จักเธออีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่เจอเนี่ยก็ไม่เป็นไร
<laughs> 怎么爬在墙上了？
ปรากฏว่าพอคุณชาติเขาเดินไปที่ท้ายหมู่บ้านเนี่ย เขาก็เจอผู้หญิงคนนี้จริงๆนะเจอผู้หญิงคนนี้นั่งที่เดิมเลยในป้อม แต่ที่มันแปลกไปมากกว่าเมื่อวานก็คือ
哦，有一道门，
คุณชาติเนี่ยเขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เธอใส่ชุดเดิมเสื้อผ้าตัวเดิมเลยนะ
这个带上我们的相机啊，
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเธอไม่ได้นั่งก้มหน้าฟุบหน้าลงไปละ วันนี้เธอนั่งปกติ
因为等会儿能用到啊，
แต่ดูเหมือนกับว่าเธอมีอาการเหม่อลอย
你不带它也不让你走的。
ไม่ได้นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นั่งทำอะไรทั้งนั้นนะเหมือนนั่งเหม่ออะไรประมาณนั้น
哦，刚刚又窜
พอคุณชาติเขาเดินเข้ามาท้ายซอยแล้วเนี่ย
过去了一个大耗子啊，大耗子。
เขาก็เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วก็ทักผู้หญิงคนนี้ไปอีกสักครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นตัวคุณชาติเขาก็ทักว่า ขอโทษนะครับทำไมถึงมานั่งคนเดียวแบบนี้ล่ะนี่มันก็ดึกแล้วนะแล้วยุงไม่กัดเหรอครับไม่กลัวเหรอ
可以从这边下去啊。
ปรากฏว่าในวันนี้ ผู้หญิงคนนี้เธอดันตอบกลับคุณชาติมาซะอย่างนั้นน่ะ
哦，钥匙不需要钥匙，忘了。
ในตอนนั้นเธอก็บอกว่าไม่กลัวทำไมต้องกลัวด้วยล่ะเราก็อยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วมานั่งทุกวันนั่นแหละ
湿哒哒的
พอคุณชาติเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เธอตอบกลับมาเนี่ย
东西，声音，
ก็เลยสบโอกาสพูดคุยกับเธอซะเลย ก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบไปว่า
不停的闪回。
ผู้หญิงคนนี้เธอชื่ออะไรทำไมถึงมานั่งคนเดียวดึกๆแบบนี้
那个家伙出现频率还蛮高的。
แล้วบ้านเนี่ยอยู่ซอยไหน แล้วเมื่อวานที่เห็นว่านั่งร้องไห้เนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า ในตอนนั้นผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเธอชื่อแอนเธออกหักมาเพราะว่าโดนแฟนบอกเลิก
四张这个小画画，小孩画的那个。
แต่ว่าการเลิกกันเนี่ยมันเลิกกันไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าแฟนของเธอเนี่ย แอบไปมีคนอื่นแล้วเธอก็จับได้
电梯这边还有一个，
แต่เธอก็ให้อภัยนะแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ยอมหาเรื่องจะเลิกอย่างเดียวเลย
不小心掉下去这就完蛋了。
เธอก็เลยเสียใจมากๆเธอก็เลยแอบมานั่งหาที่เงียบๆสงบเนี่ยนั่งคนเดียวร้องไห้คนเดียว คุณชาติเขาก็เลยถามต่อว่าแล้วบ้านอยู่ซอยไหนให้ผมเดินไปส่งไหม
前面相片里面出现过的那个门。
เธอบอกว่าเธออยู่แถวนี้แหละใกล้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอเดินกลับเองได้ ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณชาติบอกว่า
还需要找到一张那个日记的扉页，
พอเขาได้เห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้ เขารู้สึกชอบรู้สึกถูกใจเลยแหละเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่เหมือนกัน
在这，打上，
ด้วยความที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เพิ่งอกหักจากแฟนมา
然后大尾又被什么东西吹灭了，
ประจวบเหมาะกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็เพิ่งอกหักมาเหมือนกัน แล้วหนำซ้ำยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอีก
还是要放那个相机啊，
คุณชาติเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะลองจีบผู้หญิงคนนี้ดู
摄像机。
เดี๋ยวจะพยายามพูดคุยไปเรื่อยๆ แล้วพรุ่งนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเดินเข้ามาที่ท้ายซอยอีก เพื่อที่ว่าจะมาเจอกับผู้หญิงคนนี้นี่แหละ
一个，
ในคืนนั้นก็ผ่านไป ทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายตัวคุณชาติก็ขอตัวกลับมาบ้านก่อน
这边一个，
คราวนี้พอมาถึงคืนที่3
然后往外走，
ตอนนั้นคุณชาติเขาก็ออกมาในหมู่บ้านเนี่ยออกมาเดินเล่นตั้งแต่ช่วง
哎，拍一张照，
2 ทุ่มเลยนะ
这边就出现了十字架，也靠近一点，靠近一点。
แต่ว่าพอไอ้ช่วง 2ทุ่มที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็ไม่เจอผู้หญิงคนนี้นะ คุณชาติเขาก็เลยเดินกลับไป แล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้เธอคงยังไม่ออกมาเวลานี้แหละมั้ง
没有双手坐在轮椅上的尸体。
ทีนี้พอถึงช่วงเวลาประมาณสัก4ทุ่ม
地上出现了一个十字架啊，
คุณชาติก็เลยลองเดินออกมาดูอีกสักรอบหนึ่ง ก็ยังไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีก
然后找到
ตอนนั้นก็คิดในใจว่าเอ๊ะ
四个啊，
งั้นเดี๋ยวช่วง5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวจะลองออกมาเดินอีกดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน
这又像烛台又像哑铃的，
ถ้าไม่เจอเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่ออกมาแล้วล่ะ
啊，是烛台，这是
เพราะว่าปกติ2คืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณชาติก็ออกมาเดินช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนพอดี
有把手啊，初看像哑铃，再看一确认就是烛台了。
คราวนี้พอถึงเวลาเที่ยงคืนปุ๊บ คุณชาติเขาก็ลองออกมาเดินดูอีกครั้งหนึ่ง
四个烛台，四个蜡烛，然后把它们
ปรากฏว่าตอนที่ออกเดินมาดูเนี่ย ก็เห็นมาแต่ไกลแล้วว่ามันมีคนนั่งอยู่ในป้อมรปภ.
给它点燃。下面世界地图哦，
แน่นอน ในตอนนั้นเนี่ยก็คิดแล้วว่า
这个蜡
ไม่เสียเที่ยวแล้วเว้ย ทีนี้พอยิ่งเดินเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
直接走过去应该也能放上去。哎
ก็แน่ใจได้แล้วว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเธอนั่งอยู่ในป้อมนี้จริงๆแต่ที่มันแปลกไปก็คือว่า
呦，还跟着过来了，还好没有卡死啊，卡死就完蛋了。
วันเนี้ย เธอดันนั่งเหมือนวันแรกเลย ก็คือนั่งฟุบก้มหน้าลงไป และก็ดูเหมือนกับว่าเธอเนี่ยกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่
他卡死我就直接把这游戏删除，我不玩了。
พอคุณชาติเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในป้อมซะเลย จะเดินเข้าไปคุยให้เธอระบายได้เต็มที่เลยว่า
游戏就是这些bug 有点折磨人了。
ทำไมมันมีอะไรอีกแล้วระบายออกมาได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาให้เองอะไรประมาณนั้น
这边柜子里一个，
ในระหว่างที่คุณชาติเขาเดินเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
这是老鼠的叫声。
เขาก็รู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้
还剩最后一个，
เธอเหมือนจะร้องไห้ดังขึ้นดังขึ้นร้องไห้หนักขึ้นนะ
我们来时的那个地方啊，地上
คือรู้สึกว่าวันนี้เธอจะร้องไห้หนักมากกว่าวันแรกซะอีกอะ
的盒子里。
ด้วยความเป็นห่วงคุณชาติเขาก็เลยถือวิสาสะเดินเข้าไปในป้อมซะเลย แล้วก็กำลังจะเอื้อมมือไปแตะที่ไหล่ของผู้หญิงคนนี้
还没做好准备呢，
เพื่อที่จะถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ปรากฏว่า
这想要抱抱也不能这样呀，
พอหลังจากที่คุณชาติเขาไปจับที่ไหล่ของผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ถามว่าเธอเป็นอะไร
哎。
ปรากฏว่าในจังหวะเดียวกันนั้นเอง ผู้หญิงคนนี้เธอก็หันหน้ามาแล้วก็ตะคอกใส่หน้าคุณชาติว่า มึงอย่ามายุ่งกับกู
看着就
ไอ้สิ่งที่มันทำให้คุณชาติเขากลัวแล้วก็ตกใจมากที่สุดก็คือ ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เธอหันหน้ามาเนี่ย
找个地方啊，开溜。
หน้าตาเธอมันไม่ได้ดูปกติไม่ได้ดูสวยน่ารักเหมือนเมื่อวานเลยนะ
开溜之前把相机带上啊。
เพราะว่าวันเนี้ยหน้าเธอมันทั้งซีดทั้งขาวทั้งบวม
这是咱们的好伙伴啊。
ตานี่แดงเป็นสีเลือดเลยนะ แล้วน้ำตาที่เธอร้องไห้เนี่ยมันไหลออกมาเป็นเลือดเลยด้วยซ้ำ
给他这趟旅程是，
คือสภาพหน้าตาตอนนั้นน่ะคือมันดูน่ากลัวมาก
还是完不成。
พอคุณชาติเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจช็อกไปเลย ตอนนั้นเขาก็พยายามที่จะวิ่งกลับบ้านให้ได้เร็วที่สุด
这摔不死啊，摔不死。
แต่ว่าขาเนี่ยมันก้าวไม่ออก คือขามันแข็งจนก้าวไม่ไปเลยอะ ในตอนนั้นคุณชาติเขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกคนที่ว่า
还能捡到的阀门啊，就能用上。
เวลาคนเรามันกลัวอะไรมากๆจนมันตกใจช็อกเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ คือตัวมันแข็งขามันแข็งทำอะไรไม่ได้เลย
我觉得这个
แต่ว่าในตอนนั้นเขาก็พยายามที่จะพาตัวเองลากตัวเองกลับมาให้ถึงบ้านจนได้
他那护盾那点老是消失，适应视线要对得很准才行。
ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย คุณชาติก็รีบวิ่งขึ้นไปบนห้องทันทีเลย ซึ่งห้องนอนของคุณชาติเนี่ยมันอยู่ติดฝั่งเดียวกับฝั่งหน้าบ้านพอดี
在下水道里面阴暗的爬行。
ในตอนนั้นตัวคุณชาติก็เปิดไฟในห้องให้สว่าง ปิดผ้าม่าน พอทุกอย่างมันเริ่มสงบสติอารมณ์ได้สักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็พยายามแง้มผ้าม่านดู
这边之前捡到的又是那个保险丝啊。
เพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นเธอจะตามมาหรือเปล่า ปรากฏว่าพอคุณชาติเขาแง้มผ้าม่านดูเนี่ย
但是不是好像就捡到了一回啊？
สิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นก็คือ
不用一直用吗？
เขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ เธอยืนอยู่ที่หน้าบ้าน
这阀门用不上了，
แต่เธอไม่ได้ยืนเปล่านะ เธอยืนเหมือนกำลังสนทนากับใครบางคนอยู่อะ
这往上爬倒是挺慢的啊，这个过程。
แต่ว่าคุณชาติเนี่ยเขาไม่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้สนทนากับใคร มาคิดได้ทีหลังก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอน่าจะคุยกับเจ้าที่เจ้าทางอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
照理说不是应该爬快一点吗？不怕后面有鬼追上来吗？
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอเข้ามาในบ้านไม่ได้
我爬高一点，有。
จังหวะที่ผู้หญิงคนนี้เธอกำลังทำท่าทำทางเหมือนสนทนากับใครบางคนอยู่เนี่ยนะ
你学那个鬼往墙上爬是不是？
อยู่ๆเธอก็ชี้นิ้วขึ้นมาบนห้องของคุณชาติ
<laughs> 爬这么高，
อารมณ์เหมือนประมาณว่า เธอเนี่ยกำลังจะบอกว่า
文件啊，
ฉันมาหาไอ้ผู้ชายคนเนี้ย อะไรประมาณนั้น
都拿上。
จังหวะที่คุณชาติเขาสบตากับผู้หญิงคนนี้เนี่ย
有哪个鬼管我？
คือเขากลัวจนขนตัวลุกไปหมดเลยนะ
不要按那
เพราะว่าหน้าตาของเธอเนี่ย
打火机啊！
มันดูไม่ได้เลยสภาพมันน่ากลัวมากๆ คือหน้าบวม ซีด ตาแดงแล้วก็เลือดเนี่ยไหลออกจากตา ในตอนนั้นก็ดูเหมือนกับว่าเธอเนี่ยกำลังต่อล้อต่อเถียงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
烦不烦？
แต่ว่าคุณชาติเนี่ยพอเขาเห็นแค่นั้นเขาก็ไม่เอาละ ไม่กล้ามองต่อละ รีบปิดผ้าม่านนอนคุมโปง
十字架先拍一下。
เปิดไฟ จ้องหน้าประตูอยู่งั้นน่ะ กลัวว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามา ไอตอนนั้นจะวิ่งออกไปบอกน้าก็ไม่กล้าอีก กลัวว่าน้าจะหาว่าบ้าหาว่าเพ้อเจ้อ
突然就扑过来了，
ก็ได้แต่นอนสั่นอยู่แบบนั้นน่ะ
我感觉像那个猩猩啊！
แล้วก็ไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหน ตอนนั้นก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน พอมารู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าละ
然后突然都扑了过来。
ตอนนั้นก็ประมาณสัก 9 โมง 10 โมง ทีนี้พอเช้ามาเนี่ยคุณชาติเขาก็เลยลองเอาเรื่องเนี้ย
这不是又是那个电梯里面看到过的吗？
แกล้งไปถามน้าดูว่า
又是主角。
น้า ในหมู่บ้านเราเนี่ยมันเคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า มันเคยมีผู้หญิงมาตายในหมู่บ้านเราบ้างหรือเปล่า
先进这边，哎呦，
น้าแกก็บอกว่าเคยมีเหมือนกันแต่ว่านานแล้วนะ
又窜出来一个大耗子。
4-5 ปีแล้วถามทำไมมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยตัวคุณชาติเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะ
东西都拿下，哎呦呦呦呦，这个
เขาก็ถามไปต่อว่า
晃晃悠悠的啊！
น้าแล้วผู้หญิงที่ว่าเนี่ยเขาตายที่ไหนอ่ะเป็นอะไรตาย
保险丝，这么多保险丝，
น้าแกก็บอกว่าก็เป็นคนในหมู่บ้านเรานี่แหละแต่ว่าอยู่ซอยไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เคยได้ยินข่าวมาก็คือว่าผู้หญิงคนนี้กินยาตาย
又关我的打火机，
แต่ว่าตายเพราะอะไรทำไมถึงกินยาตายทำไมถึงฆ่าตัวตายเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
再关我的打火机，
ทำไมเองถามแบบนี้ทำไมมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเองไปเจออะไรมา
我整点汽油啊！
ในตอนนั้นตัวคุณชาติเขาก็เลยยอมเอ่ยปากเล่าทุกอย่างให้น้าฟังนะครับว่าเขาเนี่ยไปเจออะไรมาบ้าง
把你住的这个地方给你烧了。
คุณชาติก็เลยเล่าให้ฟังตั้งแต่คืนแรกเลย
你没地方住，你怎么耀武扬威啊？
ที่เขาอกหักแล้วก็ออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านคนเดียวในตอนกลางคืน แล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่
是不是？
จนสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันก็มาออกหน้าเมื่อวานนี่แหละก็คือเขาเจอดีเข้าให้
打火机有蛮多的，但是不用换。
พอน้าแกได้ยินแบบนั้นเนี่ยแกก็ตกใจ
正常来说是不用换的。这个藏的一个文件，
แกก็ถามว่า จริงเหรอเอ็งเจอแบบนั้นจริงๆเหรอ
在这个床铺下面。
คุณชาติเขาก็บอกว่าจริงผมเห็นผู้หญิงคนนั้นตามเรากลับมาที่บ้านด้วยแต่ว่าเขาเข้ามาในบ้านไม่ได้น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้เข้าหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
然后从下往上爬，是不是？
เพราะว่าบ้านน้าแกเนี่ยก็มีศาลตายายตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้านอยู่ด้วย พอเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เนี่ย ด้วยความสงสัยความอยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงเนี่ย
刚是不是从那个
ทั้งตัวคุณชาติเองก็ดีแล้วก็ตัวน้าเองก็ดี
钟那儿冲出来一个？
ก็ลองไปถามรปภ.ที่อยู่ในหมู่บ้านดู
感觉像舔食者一样。
ซึ่งรปภ.คนนี้ก็เป็นลุงรปภ.ที่ดูเหมือนกับว่าแกก็มีอายุแล้วล่ะแล้วก็น่าจะทำงานที่เนี่ยมานานละ
这个地方。
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าแกเนี่ยน่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน คุณชาติเขาก็เลยลองถามดูว่าลุง ลุงเคยรู้บ้างหรือเปล่าว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงที่มาเสียชีวิตที่นี่บ้างหรือเปล่า
可以来条文。哎呦，这是不是那个熟悉的
สิ่งที่ได้ฟังจากลุงรปภ.คนนี้ก็คือว่า
那个地方啊？哎对，
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว
也走过一次这地方。
มันเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านท้ายซอยนี่แหละ เธอกินยาฆ่าตัวตาย
给他又会来到一个不一样的地方吗？
อารมณ์เหมือนประมาณว่ากินยาเกินขนาดคืออัดไปเป็นร้อยร้อยเม็ดเลยล่ะ จากนั้นเนี่ยเธอก็หนีออกมาจากนอกบ้านคือหนีออกมาพ่อแม่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นเนี่ยลูกตัวเองหนีออกมา
刚刚那是在砍什么东西？
แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นอะไรทะเลาะอะไรกับแฟนหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรคนที่บ้านไม่รู้เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเธอหนีออกมา
哦，
จนสุดท้ายก็คือรปภ.ช่วงกลับประมาณเช้ามืดเขาขี่จักรยานเข้ามาดูที่ท้ายซอย
哎，原地飞升。
ปรากฏว่าเขาก็มาเจอศพของผู้หญิงคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในป้อมนั่นแหละ
你呢？
ถ้าจะให้เดาก็คือเธอเนี่ยน่าจะเสียใจอะไรบางอย่าง
这俩是一个家伙吗？
อันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันในตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้
这边打开啊。
เพราะว่าตอนที่คุณชาติเขาเจอเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเสียใจเรื่องความรักมาใช่ไหม
哎哎，
ตอนที่รปภ.มาเจอศพเนี่ย
这就很烦。
แกก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าทำไมศพถึงมาอยู่ในป้อมได้ แต่ว่าการตายของเธอเนี่ยคือหมอเขาชันสูตรว่าเสียเพราะการช็อกจากการกินยาเกินขนาด
这锁你不要给我啊！
อันนี้คือรปภ.เขาได้ยินมาเป็นเพราะว่าข่าวลือไปทั่วหมู่บ้านเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดังอยู่ในหมู่บ้านสักช่วงหนึ่ง
这锁还能拿去卖呢。
พอคุณชาติเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าตัวเองเนี่ยโดนดีเขาให้แล้วล่ะ
保险丝，找开关啊，在那边的柜子旁边。
แล้วก็น่าจะเดาได้ว่าผู้หญิงคนนี้เธอน่าจะมาเสีย
他故意给你放到
แล้วก็น่าจะเดาได้ว่าผู้หญิงคนนี้เธอน่าจะมาที่ป้อมเนี้ยเป็นประจำ
两个最旁边啊，一个最左边，一个最右边。
เวลาเดิมซ้ำๆซ้ำๆแน่นอน เพราะว่าเธอฆ่าตัวตายใช่ไหม คือด้วยความที่ว่าเราเป็นชาวพุทธเนาะเราก็เคยได้ยินมาว่าการที่เราฆ่าตัวตายเนี่ยเราก็จะต้องทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆจนกว่าจะหมดอายุไข
那一份文件啊。谁走的？
แล้วประจวบเข้ากับว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณชาติเขาก็อกหักมาด้วย แล้วก็อยากที่จะมาทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ด้วย พยายามที่จะจีบพยายามที่จะอยากทำความรู้จัก ทางที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าผู้หญิงคนนี้เธอเสียไปตั้งนานแล้ว
回到那个
แล้วหลังจากที่คุณชาติเขารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ย
有电视机的那个地方。
เขาก็ไม่อยู่แล้วนะที่หมู่บ้านแห่งเนี้ยเขาออกไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนก่อนเลยสักพักหนึ่ง เพราะว่าอีกแค่วันสองวันเนี่ยบ้านที่เรโนเวทเอาไว้มันก็จะเสร็จละ เขาไม่กล้าที่จะอยู่บ้านน้าอีกละ หลังจากนั้นคุณชาติเขาก็ไม่กล้าที่จะมาบ้านน้าอีกเลยนะไม่กล้าที่จะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกเลย
好的，
ถึงจะมาเนี่ยมันก็จะเป็นเฉพาะเหตุจำเป็นจริงๆเท่านั้น
又回来了啊。这地方其实这个密码，
เพราะว่าภาพทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาเจอมาเนี่ยมันติดตาคุณชาติจริงๆ
对，8
ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ผู้หญิงคนนี้เธอหันมา แล้วตาแดงก่ำหน้าตาดูไม่ได้ที่มันน่ากลัวก็คือตอนที่เธอร้องไห้ออกมาเนี่ยน้ำตามันไหลออกมาเป็นเลือดเลยแหละ
1 9
ผมเคยดูหนังเรื่องชัตเตอร์อยู่นะคือภาพนั้นเนี่ยมันผุดเข้ามาในหัวผมเลย คือถ้าเรานึกถึงภาพเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันน่ากลัวนะจริงๆแล้วอะ
1897啊，就是这个密码。
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่คุณชาติเขาได้ไปเจอมา
我按多了吧？啊，对对，
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงนะครับ
这边钥匙。
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะ ด้วยความที่ว่าตัวคุณชาติเองเขาก็อกหักมาด้วยผู้หญิงคนนี้ที่เขามาเสียชีวิตเนี่ยเหตุก็เพราะว่าเขาก็เสียใจเรื่องความรักมาเหมือนกัน
为什么那些文件都要收集呢？因为
ทั้งคู่เสียใจเรื่องความรักมาเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่ามันอาจจะทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยจูนกันติดมาเจอกันก็ได้
你不收集文件，没那个密码，你出不去。
แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเจอกันบ้างหรือเปล่าแล้วรปภ.เนี่ยเจอกันบ้างหรือเปล่า
又通过一道神奇的门啊，
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้มีใครมาเล่าให้ฟังนะครับ
又回到了这个办公室。
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณชาติเนี่ยก็แชร์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าตัวเราเองก็เคยไปที่หมู่บ้านของใครบางคนไปหมู่บ้านของญาติเราแล้วก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันก็แชร์กันได้นะครับ
这家伙跟过来了。好的，哎呦，这个游戏怎么说呢？
และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้นะครับ
真是跳杀的
ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหลอนสเปเชียลไว้ให้สักนิดนึงนะครับ
高能不断啊，整体体验还不错啊。
ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ
好的啊，本期视频到这里就结束了，我们下。